สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อปิยภรณ์ ธัญญบุญนะคะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ มาจากกลุ่ม อี พี ค่ะ อ่า ตอนนี้ทำงานอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์การตลาดนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามค่ะ ออยรู้จักพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กนะคะ ได้มีโอกาสไปคริสตจักรกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่เราเป็นเพียงแค่รู้จักพระเจ้าเท่านั้น แต่เราไม่ได้เดินกับพระเจ้าอย่างจริงจัง อ่า หลักๆก็ได้อธิษฐานขอ คืออยากได้อะไรก็อธิษฐานขอกับพระเจ้า อ่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราก็ดีใจ แต่ถ้าพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐาน เราก็มีบ่นต่อว่าพระเจ้าค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราอธิษฐานแล้ว ถ้าพระเจ้าไม่ตอบเนี่ย เราก็จะพึ่งพากำลังของตัวเอง เราก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่า เออ เราทำได้ แต่เราก็ทำไม่ได้เมื่อมีโครงการ Life Project เข้ามานะคะ หรือเรียกว่าโครงการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ก็คือ อ่า ออยก็ได้รับการหนุนใจจากผู้นำและพี่เลี้ยงค่ะ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการค่ะ ก็คือทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น มีชีวิตที่ให้เราตั้งเป้ากับพระเจ้าว่าเราจะเข้าสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตของเรา อ่า มีความกระวนกระวายใจ ไม่ไว้วางใจพระเจ้า อ่า ไม่เข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยพูดกับเราเรื่องอะไร แต่หลังจากที่เราได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าทุกวัน ได้อธิษฐาน ได้นมัสการกับพระเจ้าทุกวันเนี่ย ทำให้เรารู้สึก อ่า ว่าพระเจ้าเนี่ยควบคุมทุกอย่างอยู่ แม้เรื่องที่เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ อย่างเช่นเรื่องงาน หรือปัญหาครอบครัวนะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยคิดเสมอว่า เออ เราแก้ไขได้ อย่างที่บอกว่าออยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วเราไม่พึ่งพาพระเจ้า แต่หลังจากที่เราได้เข้าเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเนี่ย เราพึ่งพากับพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน และไว้วางใจพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ ซึ่งออยอยากยกตัวอย่างว่าอย่างเรื่องงานเนี่ย เราจะ อ่า ตั้งเป้ากับยอดขาย ก็คือมันจะมีวันที่เราไม่ได้เลย เราก็เหมือนแอบบ่นต่อว่าพระเจ้า ว่า เอ้ย ทำไมพระเจ้าไม่อวยพรเรา แต่เมื่อเราได้เข้ามาโครงการเฝ้าเดี่ยวเนี่ย ทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้ากำลังทดสอบอะไรบางอย่างอยู่ ก็คือทำให้เรามีความเชื่อมากขึ้น ซึ่งพอเรา อ่า ได้ตั้งเป้ายอดขาย เรามีความเชื่อกับพระเจ้า เราก็ได้ยอดขายเพิ่มมากลับมาเป็นสามเท่าที่เราตั้งเป้าไว้ นี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่พระเจ้าได้อวยพรไม่เพียงแค่นั้นการเฝ้าเดี่ยวยังทำให้ชีวิตและความคิดของเราเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ จากที่เป็นคนกระวนกระวายใจและเป็นคนที่มีความเครียด ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยอวยพรเราและเราได้ไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้นค่ะ ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านให้จัดสรรเวลาในการเฝ้าเดี่ยว เพื่อให้ชีวิตของเรา ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น และรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้น อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยข้อพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สี่ นะคะ ก็คือให้เราสนิทอยู่ในพระเจ้าและให้พระเจ้าสนิทอยู่ในเรา และทุกอย่างจะทำให้ชีวิตของเราเกิดผลได้ค่ะ และสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรกนะคะ ออยก็อยากหนุนใจให้ท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเปลี่ยนแปลงและเสริมสร้างชีวิต และได้รับการอวยพรจากพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ